ยาสี่สิบดีกีลิ้นที่ที่ถึงใจค่ะกินให้เมาหัวสักกระสร้างมันเป็นยา อยู่ได้ย้อนเราและย้อนคำเขาของนี่แม่มันที่ใจไผคังแท้แหกตามึงแน่ก็ได้รอบ่เคยรักตานเมาแล้วก็นอนนอกบ่แม่นคนกระจอกตื่นมาก็กินไหมมันก็มีซ้ำนี้เจ้าสิเอาซ้ำใดอันบ่ถึกใจไผก็ขอโทษกันแล้วกันแค่สะก้อยเด็กน้อยตาดำดำที่ก็ทำตามพื้นที่ของหัวใจแน่เด้อค่ะ โอ้ โอ้ แค่ขอพื้นที่ทำตามหัวใจแม่สิเมาห้องไห้ เกียหัวใจ ขี้เหล้า
อย่าหัวซ่าอีขี่เหล่าเด้อนะครับผมกะเอาไม่ฟัง นะครับในช่วงนี้สาก่อน เอฟ ซี ของพวกเรา อืม อืม ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะฮะคุณณัฐวดี นะ ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือให้อภัยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนกันบ้าง เอฟ ซี เราปจชเร็วเช็คเช็คก่อนว่า เอฟ ซี เราอยู่ตรงไหนบ้างปจช หทค อยู่ที่ไหนบ้างครับทุกคน มา เดี๋ยวจะหน่อยสิลาบงัวได้ป่ะเนี่ย ลาบงัวมากเลยได้ป่ะเนี่ย อ้าวมานะครับผม อาลาดสวัสดีครับอาลาด อยู่ฐานะยกนออาลาดนอสบายดีแล้วอืม มาครับผม อยู่ที่ไหนป้องปริญญาหรือป้องกศน ป้องกศนครับป้องกศน มาไล่เรียงดูว่า มา ป้องนวัด โนแมนบอกป้องปริญญาบอกว่าแมนป้องนวัด ป้องปริญญาป้องกศนตอนนี้ อืมปจชอยู่จังหวัดอะไรบ้างครับหนูยิ้ม หนูยิ้มอยู่ที่ไหนครับหนูยิ้มอ่ะแชร์เขาก็หนึ่งแชร์ปจชแก่งคอยมาแล้วครับทองวรัญญาเหลาสร้อย ทองวรัญญาเหลาสร้อยมาจาก แก่งคอยครับปจชมาแล้วครับหนูยิ้ม Accounting หนูยิ้มเป็นนักบัญชีครับอยู่ปทุมครับคอยกับอยู่ปทุมคอยกับอยู่ลำลูกกาให้กัน มา หนูยิ้ม ผมจะจำ เอฟ ซี ผมได้หมดนะ ทองวรัญญาเนี่ยอยู่แก่งคอย คุณแม่คุณแม่ อยู่พิษณุโลก ตำราวสาวย้ออยู่นครปฐมพัชรินแสงทองสวัสดี โครมาศ ปรมาศปรเมศ โอเคครับปรเมศพรชนกอยู่ร้อยเอ็ดปจชปจชอยู่ไหนครับปจช
กำลังสบายหน่อย ขอถอยเพิ่มกำลังใจ สู้ด้วยเงินอายสู้บ่ไหว
ก้องปริญญาให้พระลงโทษโอเค
คันสู้ด้วยใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อยู่ไหนกัน ขอพิกัดแล้วก็แชร์ฮะ ขอพิกัดแล้วก็แชร์ครับว่าอยู่ใส่แน่
เฮ็ดดีปานใด
สิริเช็คยอดกันนะนะ
พ่อแม่น้องยังมองบ่เห็น
นักเรียนเข้าแถวก่อนดีกว่า นักเรียนเข้าแถวก่อน
เพิ่นมักข้าราชการงานเด่น
นักเรียนภาคค่ำวันนี้ สามทุ่มอยู่ไหนกันบ้าง
แต่อายนั้นเป็น
พรชนกมาค่ะ
สดอ
ป้องปริญญา
เขาขับปาเจโร
มาค่ะ
อายโลโซขี่มอเตอร์ไซค์
มาจ้า ผู้ใดอีกแต่มัน
เจ้าคงนั่งซ้อนท้ายบ่ไหว ไปใส่มาใส่ ฝุ่นไงแดดฮ้อน ยานอยู่คำแพงยานเขาแสนชนะใจเจ้า
ปจชค่ะอาจารย์
ก่อน
แดงชุติมาอยู่
อายมีแค่เพียงคำวอน
ร้อยเอ็ด สองร้อยห้าสิบท่าน
อายมาก่อนอย่าทิ่มอายเด้อ
สองร้อยห้าสิบท่านครับสวัสดี
เงินบ่แน่น
มุยไปหาปฏิละ
ซ้ำยังขาดแคลนความหล่อ ขึ้นมา
มาครับผม
กะท้อ
สระบุรีสวัสดีครับผม
ขอถอยตั้งหลักจากว่า
สวัสดีและสวัสดีทุกท่าน
ถ้าเจ้าคบคนรวย ไปได้สวยอายก็ยอมหลีกทางมือใดถ้าเขาเหินห่างไอ้คนห่างๆยังสแตนบาย ความรวยบอกคงที่ ความดีนี่สิคงทน สโลแกนปลอบใจคนจนให้หูให้มนสู้ทนเพื่อนา สู้แบบบ่ถอยขยันจักหน่อยคงสิพอทางหายขาดจากโรคซับจาง
ตรวจสอบไปหน่อยค่ะ
ฝันห่างๆคงสิมีหวัง
เอา คุณแม่บัวคนงามเราจะตรวจสอบไหมนะ อภิญญาระยองสวัสดีครับ รัตดาพรสวัสดีสายฝนสวัสดี สองร้อยสามสิบเก้าท่าน สายฝนหันเหิน แชร์บนไปนะทุกคนเส้นใหญ่ไหทองคำแกทำงานอยู่ไหนเหมือนเดิมไหม ทำงานเหมือนเดิมนะ วิไลจินปจชโคราชวิไล วิไลชินราชวิไลชิน ปางนิสาปจชระยอง
เงินบ่แน่นบ่แน่นซ้ำยังขาดแคลนความหล่อ
หนูยิ้มสวัสดีครับ
ขึ้นมา กะท้อ
ฮันนี่น้อยสีสารสวัสดีครับอาจารย์คนรอ
ขอถอยตั้งหลักจากว่า
ฮันนี่น้อยใส่ฮันนี่น้อย
ถ้าเจ้าคบคนรวย
ฮันนี่น้อยสีสารอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ไปได้สวยอายกะยอมหลีก
น้องเอ๋เมืองสุพรรณ
มือใดถ้าเขาเหิน
หนูยิ้มแอคเคาติ้ง
ไอ้คน
นะครับผม
ห่างๆยัง
หายไส้ผมสมบูรณ์มหาวงศ์
ความรวยบอกคง
นะ อ๋อครับผม
ความดี
ได้ได้ได้ครับผม
สโลแกน
มามามา สมบูรณ์มหาวงศ์ได้ครับ
ให้
เดี๋ยวว่ากันอย่าได้ครับ ราตรีปจชขอนแก่นไอ้แล้วสิเขาไปได้บ่
บ่ถอยขยันจักหน่อยคงสิพอ
เอาบ่ ครับไป ได้ได้ครับมืออื่นจังพ่อกันก็ได้ครับ
หายขาดจากโรคซับจาง
อันนี้รุ่นเดียวกันสอง รุ่นสี่เขาน่ะบ้านน่ะ
ฝัน
เดี๋ยวมือพ่อกัน
คง
โอเควาสนา
สิ มีหวัง
ครับผมป้าดไผ่เนาะ
หายขาดจากโรคซับจางอกห่างๆคงสิมีหวัง
คือรองมวนเทียว หนู หนูกาย เอินออกมาเอินออกมา สมยศประชามอน หน่อยหน่อยนงรักแสงใสคุณแม่น้องรัก
เอาบ่รับสาย
ฮะ
บ่รับสาย
ไผ่เกาะ
บ่รับสาย
อ๋อ
ก็แล้วบ่รับสาย
มานะครับ ศรีรัตน์ พัชริน ทองแสงอุบลฮะนิพาพร นะครับผม แก้ว โคกสูง อืมชาวโคกสูงโอ้ชาวโคกสูง
คุณจะตากินอยู่กูเดี๋ยวคุณ
หนูยิ้ม อาจารย์
ตีสามแล้วทราบว่าไผสมา
ขาดหมวกกับเป็นตา เอาฮันนี่น้อยอยู่จังหวัดยโสบ่อีหล่ะ พ่อใดล่ะ
ไอ้สมิธไปไปจัดการตัว โอ้คุณจะตายตัวกระถาเลย
สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วยอืม มาสวัสดีและสวัสดีสุขูสุคน มานะครับผมมีผู้ใดมาอีกแน่บ่เนี่ย มีผู้ใดมาอีกแน่เดี๋ยวเดินนะจ๊ะ มันก็จะเป็นประมาณว่า เพลง จบแบบเท่ๆนะครับอยู่ใส่กันแน่เนี่ย อาจารย์ขาดหมวกก็เป็นตา พี่สัน พี่สัน นะครับผมสมหมายครับสวัสดี แชร์วนไปก่อน แชร์วนไป แชร์วนไปนะ มาครับผม เดี๋ยวท่านด้วยนะจ๊ะที่เข้ามา ไม่ หลับไม่นอนกันมาสวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับขอสมัครงานในคณะใหม่นะไม่ได้จาน ได้พักเราไปล่ะ เรายาปลาปิ้งพอบ่
มันยากหรอกเอาใส่ยังไงวะ
อืมอย่าทำเนี่ยไพวันสวัสดี นะฮะ อยู่ใส่คะแนนอยู่ใส่คะแนน ทักทายกันไปก่อนดิ มาเลย เอ๊ะอาจารย์เห็นหนูแล้วเพิ่มเติมจ้ะ มาครับ กับเบิ้งอยู่นี่แหละเด้อ มาเบิ้งกันบางทีเฟซมันกับปิดกันการมองเห็นเนาะ ก็ซ้ำที่ที่เฮ็ดได้นี่แหละฮันนี่น้อย อยากเป็นนักแสดงในวงฮันนี่น้อยนี่เป็นไงฮันนี่น้อย ขอดูหน่อยดิฮันฮันนี่น้อย ขอดูหน้าฮันนี่น้อยก่อนดิ ฮันนี่น้อย พ่อใหญ่ดาวบ้านดอน ฮันนี่น้อยเสีย ฮันนี่น้อย คือฮันนี่บอกเรื่องเลย คือฮันนี่ใหญ่แต่ เป็นลูกแล้วบอก ฮันนี่น้อยอย่างก็เป็นตัวใหญ่แต่เนาะบัดนี้ ใส่ฮันนี่น้อย มันบ่น้อยแล้วเนี่ยมันใหญ่โพดเนี่ย ฮันนี่น้อย อืมรับชมจากลำลูกกาคลองสี่ค่ะแรงงานพระถิ่นจากจังหวัดยโส จิรัชยา ดิเรกพันโบ อำนาจเจริญ นะฮะปทุมราชอืม ไม่แน่นอนตัวละว่า ฮันนี่น้อยหรือฮันนี่ใหญ่เนี่ย มันไม่ธรรมดาตัวนี้มันมันน้อยนี่มันใหญ่อยู่นี่ มันบักใหญ่เลยเหรอเนี่ย อืม โอเค ตามนั่นเลย ตามนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ มันมันน้อยแล้วนี่ ฮันนี่ใหญ่ตัวนี้มันเป็นฮันนี่น้อย อุดรหน่อยอรไทยอักษะอยู่อุดรธานีครั้งแรกติดตามมานานแล้วที่เพิ่งกดมาติดตาม ขอบคุณมากเลยนะ หลานอีพ่อดาวอ๋อฮันนี่น้อยหลานพ่อดาวที่โตนนี่คือหน้าเศร้าแต่มือนี่ มันก็เมื่อยเป็นธรรมดาครับทุกคน อืม เนาะ ก็ทำใจนั่นแหละอืม พากันไป อยู่ทางไหนเนี่ยกับแหกปาก ลองไปน้ำ ถ้าก่อเช็ดกุมปิดแหงสีเมื่อยก็เนี่ย พอข่อยเหย้า มันเหย้าเด้ อืม อันนี้มี
บางทีเฟซมันก็
สวัสดีและสวัสดีทุกคนด้วย
บางทีเฟซมันก็ปิดกั้นการมองเห็นเนาะ
วารุณีดี ดีไหม ดีใหม่ฮะดีใหม่จากสระแก้วนะ
สวัสดี
ขอบคุณที่ติดตาม วารุณีดีใหม่นะ
วารุณีดี ดีไหม
แชร์วนไปก่อนนะ
ดีใหม่นะดีใหม่จาก
ไปซื้ออย่างเราอับใช่
อาจารย์อาจารย์สลิดเพิ่นซื้อซื้อเนื้อมากมันก็เลยหาแนวแก้
เนี่ยแก่ไม่ยัง
แนวนี้ละ
อืมขอเพียงมาตรงๆนะครับโอเค โซดาเย็นเมื่อยกระสินวดให้ครับหันให้ห่างโอ้ย สุดยอดปะนี่อืม นันทินันทนาพรนันทพรจิตมาชอบอาจารย์และติดตามตลอด นะ พันพันธิราพันธิราสวัสดีครับพันธิราพันธิรา นี่แหละ เอฟ ซี ข่อยมาอยู่ทุกหม่องทุกบอล ตอนนี้ก็รับสมัครอยู่เรื่อยๆนี่แหละการสร้างนักร้องเนี่ยมันมันว่า สีสีสร้างระดังเลยดิมันอยู่ที่วาสนาด้วยนะ อยู่บุญบารมีน้ำเนี่ย อืม วาสนาพวกเขาน่ะ มันหอดบอสเนี่ย มันถึงไป
ขอยืมสักแปดพันได้ไหม ถ้ามีแล้วจะรีบคืนให้
เราต้องอดทนนะ
ทำไมไม่ยอมยืมเงินผ่านเน็ตดูล่ะ
เราต้องอดทน ขนาดผมไร
ไม่ถึงแหลกค่าคอมมันช้า
เอื้ออารี สวัสดีนะสวัสดีเอื้ออารี ครูสลิดมาเพราะมีการตายเกิดขึ้นแถวบ้านสองศพ แบ่งลูกหลานมหาชนะใช่ครับ สลิดเมืองมากครับพี่ลุงฝากกุลาใช่เสียงนี่ต้องแมนก่อน เสียงต้องดี คือเสียงต้องแตกก่อน นะเสียงต้องมีเอกลักษณ์ก่อน สวยรอได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าร้องเพลงต้องขาด พอมาปั่นเป็นนักร้อง ผมพอจะเป็นนักร้องครับนักแต่งดีมากเลยครับฝันต่อไป อืม อืม เด้อ ทุกคนกับพี่ฝัน จัดไป ไว้ผม เดี๋ยวจะพอกัน ในเบรกต่อไป คอยไปกิน ซอยจุก่อนนะ แต่ว่าผมไปกินดิบหรอกคอยให้เขาเฮ็ดซุกให้ คอยเพชร โอเคเนาะ ทุกคนทุกคนเด้อ เดี๋ยวพอกันได้แบ่งเด้อ พันสายันเศร้ามีจิบจิบโอเคครับสวัสดีครับ